มาตรฐาน พ่อผู้ใหญ่ขับเองครับ ปล่อยมือได้เลย ส.ทวีวัฒนา เอนจิเนียริ่ง ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ใช้คำเลยใช่ผู้ใหญ่ไหม โอ้เหมือนผู้ใหญ่นะ คิดว่าใช่เหรอผมว่า โอ้ ไม่ต้องด่วนครับ ข้าวลบไม่ต้องด่วนรุ่นนี้ ปากเกี่ยวโคตรใหญ่ โอ้เจ้าช้างจะยังเจ้าช้าง ขับสอทเวก่อน ความเร็ว10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้แต่ว่าเกี่ยวได้สะอาดครับ นี่ เป็นไงล่ะ วันละ10 ไร่แต่ได้คุณภาพครับ ไม่มีร่วงหล่นนะพี่น้อง แกจะดันให้ฟังไหม เครื่องยนต์เป็น น่าจะเป็นอีซูซุครับ น่าจะเป็น 6HE เทอร์โบ ผมดูไปแล้ว เดินตามเลย ก็เดินนี่ เป็น10แล้วเป็น12มาดูยังไงครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น12ครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ11150พี่น้อง โอ้มาตรฐาน น่าจะเกือบ20 ปีแล้วมั้งผมว่านี่รถคันนี้ เดี๋ยวเดินตามมาสักหน่อยครับ ขับโดยคุณพ่อผู้ใหญ่เปรม แห่งบ้านจอมพระ ใช่ไหม อยู่บ้านจอมพระหรืออยู่บ้านดงบัง น่าจะอยู่จอมพระนะ เอามุมไหนดี เอาอีกมุมหนึ่งดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราสักครู่ครับ เอามุมนี้ครับพี่น้อง โอ้ทรงถังอุ้มดีเอกลักษณ์นะ สอทวีครับ ทุกวันนี้ยังผลิตรุ่นใหม่ออกมาหรือเปล่านะ ผมยังไม่รู้เลย เดี๋ยวต้องไปค้นคว้าหาความรู้ใน YouTube ซะแล้ว ตัวเดินอาจจะไม่ค่อยจวดเท่าไหร่นะพี่น้อง แต่ว่าก็การเกี่ยวนี่ได้คุณภาพอยู่ครับ เกี่ยวสะอาด ไม่ใช่ 3 เมตร 20 หรือบ่ บาเกี่ยว โอ้ อะไรอีก เนาะ จ้า จ้า เดี๋ยว ถ่ายผู้ใหญ่ด้วย แนวนอนเลย แนวตั้ง แค่แนวนอนเลย แนวตั้ง แนวตั้ง ตรงนี้ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ผู้ใหญ่ด้วยครับ ครับ ดูนะพี่น้อง เดี๋ยวมามุมนี้ครับ ครับ ดูสองกล้องเลยครับ อ๋อ สองกล้องแล้วพี่น้องตอนนี้ ส.ทวีวัฒนาเอนเจเนียริ่ง ขับโดยคุณพ่อผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เปรม แห่งบ้านจอมพระ โอ้ บันทึกกล้องเขาได้ยังนี่ ลืม <laughs> ไม่เคยถ่ายเครื่องเขาเว้ย เอาไหม เอาไหม อ่ะ เกือบเสร็จแล้วครับ โอ้ มัวแต่ถ่ายคลิปให้เขา โทรศัพท์ไม่เหมือนกัน กดผิดกดถูกครับ เอาเครื่องนี้กันต่อ ก็ได้เร็วนะครับพี่น้อง ถ้าเทียบกับคูโบต้า 70 แล้วก็พอๆ กันครับ เผลอๆ เร็วกว่านะ ถ้าแกดันๆ หน่อย ข้าวก็รวงสวยครับ แห้งมากกันแหละข้าวตรงนี้ มาตรฐาน พ่อผู้ใหญ่ขับเองครับ ปล่อยมือได้เลย นี่มันต้องแบบนี้ รถรุ่นเก่าเนี่ยสมัยในตำนานนี่โอ้ทนนะพี่น้อง เขาทำได้ทนมากดูจากเหล็กดูจากสแตนเลสเขาแล้วนี่ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนี่ 3-4 ปีนี่ดูเก่านะแต่อันนี้น่าจะ20 ปีแล้วแหละผมว่านะ เอาขึ้นกันนะครับ ไหวไม่ไหว ฮึบ ฮึบ <laughs> ฮึบ โอ้คันนามันแข็งนะไม่มีการยุบ เจ้าช้างก็ยังซ่อมอยู่นะ เสร็จหรือยังเจ้าช้างเนี่ย ข้าวสุกแล้วครับ มัวแต่ซ่อมโกไม่ทันแล้ว เดี๋ยวข้าวกรอบหมด เหลือกี่บิ้งอยู่ตรงนี้นี่ สองบิ้งครับข้างในเนี่ยไม่รู้ใช่หรือเปล่า นู่นข้างในนู่นมีอีก 2-3 บิ้งนะ นาใครไม่รู้เยอะแยะ ฝากไปติดตามรับชมเรื่อยไปนะพี่น้องดูรถคันใหม่ๆบ้างคันเก่าๆบ้างครับ รถเร็วบ้างรถช้าบ้างครับ แล้วแต่ เจ้าของเขาจะแต่งมานะ บางทีรถเก่าก็เร็วก็มีครับ รถใหม่ช้าก็มีครับ แต่ช้าเร็วก็ มันก็ไม่ใช่ ความสำคัญเท่าไหร่นะมันอยู่ที่การเกี่ยวครับ รายละเอียดคุณภาพ เสียหายในนาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ครับ บางทีเร็วแต่เหยียบข้าวเขาก็อย่างว่าครับ ช้าแต่ชัวร์นี่ก็ ลูกค้าเยอะครับ เดี๋ยวตีกลับให้ดูเลยนะ ผมว่าเนี่ย นี่ โชว์เทคนิคให้เด็กๆ ดูหน่อย โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน เอา ประมาณนี้ครับผม ติดตามรับชมกันเรื่อยไปครับ ดูเยอะๆ ดูหลายๆ คัน หลายๆ คลิป หลายๆ ยี่ห้อ ในช่องของผมครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชม สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ